ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ 5289 ถึง 5292 เมื่อซูจี้อยู่ได้ยินเย่เฉินบอกว่าเขากำลังจะไปเยี่ยมบ้านที่แม่เขาอาศัยอยู่ ในที่สุดความปิติก็พลุ่งพล่านในหัวใจของเขา และเขาก็พยักหน้าอย่างขอบคุณ และพูดว่า เอาล่ะ คุณเย่ งั้นฉันจะไปรับพี่ชายของฉันก่อน และไปรอที่บ้านแม่นะ ตกลง เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อย และพูดกับเฉินจือข่ายว่า เท่าเฉิน กรุณาจัดการหลังจากอาจารย์น้อยซูลงจากเครื่องบินแล้ว ให้พาเขาไปพบคุณป้าตู้ที่บ้าน เฉินจือข่ายกล่าวโดยไม่ลังเล ไม่ต้องกังวลครับนายน้อย ฉันจะจัดการให้ทันที เย่เฉินพยักหน้าแล้วพูดกับซูจี้หยู คุณซูไปสนามบินก่อนแล้วเจอกันตอนบ่าย โอเคคุณเย่ เจอกันตอนบ่าย หลังจากที่ซูจี้หยูกล่าวคำอำลากับเย่เฉิน เขาก็ขับรถไปสนามบินอย่างใจร้อน แม้ว่าซูจี้เฟยเลือกที่จะตกหลุมรักปู่ของเขาซูเฉิงเฟิง หลังจากที่ครอบครัวของเขาตกอยู่ในอันตราย แต่ซูจี้หยูก็ไม่ได้ตำหนิเขาในใจ ซูจี้หยูตระหนักดีถึงนิสัยของพี่ชายของเขา เขาไม่ใช่คนเลว แต่เขาได้รับการเลี้ยงแบบเอาแต่ใจมาหลายปีเกินไป ดังนั้นเขาจึงขาดความรับผิดชอบเล็กน้อย นอกจากนี้คุณปู่ยังแข็งแกร่งอยู่เสมอก่อนที่เขาจะสลัดตำแหน่งหัวหน้าครอบครัว หากพี่ชายของเขาไม่แสดงความภักดีต่อเขา เขาก็จะไล่เขาออกจากบ้าน และกีดกันคุณสมบัติของเขาโดยสิ้นเชิง โอกาสในการสืบทอดตระกูลซูในอนาคต นี่เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยธรรมชาติสำหรับซูจี้เฟยผู้เอาแต่ใจ แม้ว่าซูจี้อยู่จะยังเด็ก แต่เธอก็รู้ความจริงว่าประเทศนั้นเปลี่ยนแปลงได้ง่าย และธรรมชาตินั้นเปลี่ยนแปลงยาก เธอสามารถเข้าใจการเลือกของพี่ชายของเธอภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ และครั้งนี้พี่ชายของฉันเดินคุกเขาเป็นพันๆไมล์ไม่ต้องดูก็รู้ว่าเขาต้องประสบกับความทุกข์ทรมานมาก ดังนั้นเธอจึงรู้สึกเป็นทุกข์โดยธรรมชาติในฐานะน้องสาวคนหนึ่ง วันนี้เย่เฉินอนุญาตให้พี่ชายของเขากลับมาอย่างผิดปกติ และซูจี้อยู่แทบรอไม่ไหวที่จะพบเขาเร็วที่สุด เมื่อซูจี้อยู่ขับรถไปที่สนามบิน เครื่องบินของซูจี้เฟยก็ได้ลงจอดแล้ว แม้ว่าเสื้อผ้าของซูจี้เฟยจะมอมแมม และเสียทรงไปแล้ว แต่เนื่องจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเมื่อเขาถูกรับตัวไปในวันนี้ และครอบครัวเย่ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าที่ดีสำหรับเขา ดังนั้นจึงเป็นทางเดียวที่จะพาเขากลับมาในตอนนี้ นอกจากนี้เนื่องจากการประสานงานของเฉินจือข่าย เจ้าหน้าที่ของตระกูลเย่จึงส่งซูจี้เฟยอออกจากสนามบินเพื่อพบกับซูจี้อยู่โดยตรงในทันที ในเวลานี้ซูจี้อยู่จอดรถข้างถนน และรออยู่ในรถสนามบินอย่างกระวนกระวาย เมื่อเธอเห็นพนักงานหลายคนเดินออกจากสนามบินรายล้อมไปด้วยชายที่ดูเหมือนขอทาน เพียงแวบเดียวเธอก็จำพี่ชายตัวเองได้ เธอไม่สนใจที่จะต้องเสียใจกับภาพลักษณ์ที่น่าสยดสยองของพี่ชาย เธอรีบเปิดประตูรถเพื่อต้อนรับเขา และตะโกนอย่างตื่นเต้นว่า พี่ชายจี้เฟย เมื่อเขาเห็นว่าเสียงที่ดังมาคือเสียงของน้องสาวของเขา ซูจี้เฟยน้ำตาก็ไหลออกมาทันที ในเวลานี้ซูจี้อยู่รีบไปหาเขาแล้วโดยไม่สนใจท่าทางสกปรกของเขา กอดเขาและร้องไห้ พี่ชาย ในที่สุดคุณก็กลับมาแล้ว ซูจี้เฟยก็อดไม่ได้ที่จะร้องไห้ และพูดด้วยความตื่นตระหนกเล็กน้อย จี้หยู พี่ชายของคุณในตอนนี้สกปรกเกินไป ไม่เป็นไร ซูจี้หยูส่ายหัว และร้องไห้ พี่ชาย คุณทนทุกข์มา6 เดือนแล้ว ซูจี้เฟยถอนหายใจ และพูดอย่างมีศรัทธาว่า ฉันไม่ได้ทุกข์มาก แต่เมื่อใดก็ตามที่ฉันคิดถึงคุณ และแม่ ฉันรู้สึกผิดมาก และไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้เลย ซูจี้อยู่รีบปลอบโยน เรื่องพวกนั้นจบไปแล้ว พี่ชายอย่าพูดถึงมันอีก ฉันกับแม่เข้าใจคุณดี แม่ไม่โกรธคุณ และฉันก็ไม่ได้โกรธคุณด้วย ขณะที่เธอพูด เธอรีบเช็ดน้ำตา และพูดว่า พี่ชาย แม่รอคุณอยู่ที่บ้าน รีบกลับกันเถอะ ซูจี้เฟยพูดด้วยความลำบากใจ จี้หยู ตอนนี้ฉันดูไม่ค่อยดีนัก ฉันจะหาที่อาบน้ำแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีไหม ไม่จำเป็น ซูจี้หยูส่ายหัว และพูดว่า แม่เตรียมเสื้อผ้าครบชุดสำหรับคุณ และแม้กระทั่งมีดโกนสำหรับคุณ รีบกลับไปหาแม่พร้อมฉันเร็ว ซูจี้เฟยถามด้วยความประหลาดใจ แม่รู้ไหมว่าวันนี้คุณเย่จะให้ฉันกลับมา เป็นไปได้ไหมที่แม่ถามคุณเย่ ไม่ ซูจี้หยูส่ายหัว และอธิบายว่า ฉันบอกแม่ของฉันเมื่อวานนี้ว่าฉันต้องการถามคุณเย่ วันนี้เพื่อดูว่าเขาจะให้คุณกลับมาชั่วคราวเพื่อเข้าร่วมงานแต่งงานของพ่อ หรือไม่ ฉันบอกเขาแล้ว และคุณจะต้องเห็นด้วยแน่ๆดังนั้นข้าจึงซื้อของเหล่านี้ให้พี่ชายล่วงหน้าเมื่อบ่ายวันนี้ ซูจี้เฟยผงะไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็พยักหน้าและถอนหายใจ ดูเหมือนว่าแม่เดาว่าคุณเย่จะไว้ชีวิตฉัน ซูจี้อยู่พยักหน้าและรีบเร่ง พี่ชาย ขึ้นรถแล้วคุยกันเรื่องนี้ อย่าให้แม่รออย่างใจจดใจจ่อ เมื่อพูดเช่นนั้น ซูจี้อยู่ก็ขอบคุณผู้ใต้บังคับบัญชาตระกูลเย่ที่ร่วมเดินทางไปกับเขา และพาพี่ชายของเขาไปที่รถของเขา เมื่อมองไปที่รถวอลโว่ที่สะอาด และเป็นระเบียบเรียบร้อยของซูจี้อยู่แล้ว ซูจี้เฟยก็พูดอย่างระมัดระวัง จี้หยู พี่ชายของคุณสกปรก และมีกลิ่นเหม็น รถของคุณจะต้องเปื้อนแน่ๆซูจี้อยู่เปิดประตูรถผลักเขาเข้าไป และพูดอย่างจริงจัง พี่ชาย เราเป็นพี่น้องกัน ไม่มีรถยนต์คันไหนสำคัญไปกว่าคุณ หลังจากนั้นเธอก็กลับไปที่ที่นั่งคนขับอย่างรวดเร็ว และขับรถออกจากสนามบิน ระหว่างทาง ซูจี้อยู่ถามเขาว่า พี่ชาย การเดินทางของคุณเป็นอย่างไรบ้าง คุณเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย ซูจี้เฟยส่ายหัว และพูดอย่างจริงจัง ตอนแรกฉันรู้สึกเหนื่อยมาก อยากตายด้วยความเหนื่อยล้าทุกวัน แต่ฉันก็ชินกับมันได้เร็ว พูดตามตรง มันหยุดกระทันหัน ฉันไม่ชินเอง การเดินทางบนเครื่องบินเมื่อกี้ค่อนข้างทรมาน ซูจี้อยู่อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจเล็กน้อย เขาไม่คาดคิดว่าพี่ชายของเขาซึ่งได้รับการปรนเปรอตลอดเวลา จะปรับตัวเข้ากับการเดินทางที่ยากลำบากเช่นนี้ได้ ซูจี้เฟยยกเล่าต่อไปว่า ก่อนหน้านี้ฉันไม่สามารถทำอะไรได้ บางครั้งฉันรู้สึกว่าการสูบบุหรี่ทำให้ทางเดินหายใจของฉันอึดอัดมาก ฉันอยากเลิกบุหรี่แต่มันก็ยากที่จะอดกลั้นตลอดทั้งเช้า บางครั้งฉันก็อยากจะไปยิมทั้งที่ใจมันร้อน แต่ก็ทำไม่ได้2 วันต่อมา ฉันก็ล้มเลิก บางครั้งฉันก็อยากจะสงบสติอารมณ์ และเรียนรู้บางสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวฉัน แต่ไม่มีอะไรที่ฉันทำได้จริงๆติดอยู่หลังจากหลายปี เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ซูจี้เฟยก็ถอนหายใจ และพูดด้วยอารมณ์ การแสวงบุญครั้งนี้ทำให้ฉันเข้าใจความจริง ความจริงแล้วมันไม่ยากที่จะอดทน ความยากจะเกิดขึ้นแค่ใน 2-3 วันแรก ตราบใดที่ 2-3 วันแรกยังคงอยู่ และมันจะไม่ลำบากในอนาคต ฟังดูยอมรับไม่ได้ที่จะคุกเข่าลงขณะเดินทุกวัน แต่หลังจาก 2-3 วันแรก ฉันก็ค่อยๆชิน และฉันก็เลิกบุหรี่ด้วย และฉันก็ยื้อทุกวันโดยไม่มีความฟุ้งซ่าน หลังจากนั้นสภาพร่างกาย และจิตใจของฉันทั้งหมดก็ดีขึ้นมาก ฉันรู้สึกว่าฉันไม่เคยเป็นธรรมชาติ และทั่วถึงขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ดังนั้นฉันจึงรู้สึกขอบคุณนายเยเสมอ มันฟังดูเจ้าเล่ห์แต่มันมาจากหัวใจ พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณของฉัน ซูจี้อยู่รู้สึกตกตะลึง เธอไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่าพี่ชายจอมขี้เกียจและขี้เล่นของเธอจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหลังจากผ่านการฝึกฝนมา6 เดือน ชายหนุ่มผู้เย่อหยิ่งจองห้อง และชอบครอบงำได้จางหายไปอย่างรวดเร็ว ถูกแทนที่ด้วยชายผู้ถ่อมตน และเด็ดเดี่ยว สิ่งนี้ทำให้หัวใจของเธอซึ่งยังคงเศร้าเล็กน้อยรู้สึกโล่งใจ และมีความสุขขึ้นเล็กน้อย ณ เวลานี้ เมืองเก่าจินหลิง บ้านที่เย่เฉินอาศัยอยู่กับพ่อแม่ของเขาเมื่อตอนที่เขายังเด็ก ตอนนี้กลายเป็นบ้านใหม่ทั้งหมด ตู้ไห่ชิงแม่ของพี่น้องสองคนของตระกูลซูได้ใช้ความพยายามอย่างมากในการปรับปรุง และสร้างบ้านเก่าหลังนี้ทีละนิด แม้ว่าทุกอย่างจะดูเหมือนเดิม แต่ดูเหมือนว่าเวลาจะผ่านไปแล้วแต่เหมือนกับการย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วอย่างนั้น ในช่วงที่อาศัยอยู่ที่นี่ ตู้ไห่ชิงใช้ชีวิตอย่างผ่อนคลายทุกวัน เธออ่านหนังสือ ดื่มชา ฝึกขัดลายมือในบ้านหลังเก่านี้ทุกวัน และดูแลดอกไม้ และต้นไม้ในสวนในเวลาว่างอย่างอดทน มันคือการเติมเต็มมากในช่วงระยะเวลาที่ได้อาสอไม้หันอากาศนอยอยู่ในบ้านหลังนี้ ในช่วงเวลานี้ ซูจี้เฟยเดินทางไปแสวงบุญ และซูจี้อยู่มักจะเดินทางไปทำงาน และไม่ค่อยมีเวลากลับมากับเธอ แต่สำหรับตู้ไห่ชิง ชีวิตที่โดดเดี่ยวทำให้เธอพอใจมาก แม้ว่าเธอจะกังวลเกี่ยวกับซูจี้เฟยเล็กน้อย แต่เธอก็รู้ว่านี่คือการลงโทษของเย่เฉินที่มีต่อเขา เย่เฉินจะไม่ไว้ชีวิตเขาเบาๆแต่เขาจะปกป้องความปลอดภัยของเขาอย่างแน่นอน นี่ไม่ใช่การตัดสินตามความเข้าใจของเธอที่มีต่อเย่เฉิน แต่ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของเธอที่มีต่อเย่ฉางอิงพ่อของเย่เฉิน เย่ฉางอิงเป็นคนเช่นนี้ แม้ว่าเขาจะมีวิธีการที่จะทำให้ฟ้าร้อง แต่เขาจะใช้ทั้งความเมตตาและพลังอย่างแน่นอน เขาจะไม่ปล่อยให้ศัตรูที่แท้จริง และแน่นอนว่าเขาจะให้โอกาสสำหรับศัตรูที่ไม่มีความผิดถึงตาย มันเป็นหนทางที่ยาวไกลสำหรับลูกชายของเธอที่จะไปวัดโจคัง และหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เขาจะพบกับอันตรายเมื่อเขากิน และนอนในที่โล่งแต่เป็นเพราะความเข้าใจของเธอที่มีต่อเย่ฉางอิงทำให้เธอเชื่อมั่นว่าเย่เฉินจะทำให้ลูกชายของเธอกลับมามีชีวิตที่ดีอย่างแน่นอนและเธอก็เดาไม่ผิดแม้ว่าเย่เฉินจะให้ซูจี้เฟยไปแสวงบุญที่วัดโจคังด้วยข้อมือที่เปื้อนเลือดและไม่มีความเมตตาแต่เขาก็ยังบอกให้ตระกูลเย่ปกป้องเขาอย่างลับๆและมีสิ่งหนึ่งที่เธอเดาถูกนั่นคือเมื่อเธอได้ยินจากลูกสาวว่าเธอต้องการขอให้เย่เฉินปล่อยพี่ชายของเธอกลับมาร่วมงานแต่งงานของพ่อเธอเชื่อมั่นว่าเย่เฉินจะไม่ปฏิเสธในเวลานี้เธอพร้อมแล้วด้วยเสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยนชุดเครื่องใช้ในห้องน้ำน้ำอุ่น1 ขวดและโต๊ะอาหารเพื่อรอการมาถึงของซูจี้เฟยที่บ้านแม้ว่าในใจของเธอจะสงบมาโดยตลอดแต่เมื่อเธอได้ยินเสียงเบรกที่ด้านนอกประตูเธอผลักประตูเปิดออกและวิ่งออกไปด้วยความยากลำบากในการปกปิดความตื่นเต้นของเธอด้านนอกประตูรถของซูจี้อยู่เพิ่งหยุดพี่ชายและน้องสาวก็ลงจากรถด้วยกันข้ามประตูเหล็กดัดเมื่อซูจี้เฟยเห็นแม่ของเขาน้ำตาก็ไหลลงมาอีกครั้งตู้ไห่ชิงในเวลานี้อดไม่ได้ที่จะมีดวงตาสีแดงพร้อมน้ำใสๆไหลออกมาซูจี้เฟยผลักประตูเข้าไปก้าวไปข้างหน้าแม่ของเธอจู่ๆก็คุกเข่าลงและร้องว่าแม่ฉันรู้ว่าฉันผิดตู้ไห่ชิงยังคงรู้สึกเป็นทุกข์เพราะลูกชายของเขาดูเศร้าหมองแต่เมื่อเห็นว่าลูกชายของเขาคุกเข่าลงและยอมรับความผิดพลาดของเขาเขาก็ไม่ได้ตกใจโดยรู้ตัวจากนั้นจึงรีบดึงเขาขึ้นสำลักและพูดว่าลุกขึ้นคุณพูดถูกแม่ก็เช่นกันไม่เคยถือโทสโกรธลูกเลยเกี่ยวกับการตัดสินใจของซูจี้เฟยในตอนนั้นความเห็นของตู้ไห่ชิงก็เหมือนกับความคิดเห็นของซูจี้หยูลูกสาวของเขาครอบครัวที่มั่งคั่งเปรียบได้กับพระราชวังโบราณซูจี้เฟยไม่เคยฆ่าแม่และน้องสาวและแม่ของเธอกำลังยืนหยัดต่อสู้กับพวกเขาเพื่อปกป้องตนเองและในอนาคตสิ่งนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อย่างสมบูรณ์และยอมรับได้ในสมัยโบราณและปัจจุบันทั้งในและต่างประเทศสมาชิกราชวงศ์และทายาทของตระกูลที่ร่ำรวยหลายคนคุ้นเคยกันมานานเพราะความสนใจของพวกเขาในเวลานี้ซูจี้เฟยยังคงคุกเข่าอยู่กับพื้นน้ำตาไหลอาบใบหน้าแต่เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าจี้เฟยไม่สนใจชีวิตและความตายของแม่และน้องสาวของเขาและสนใจแต่อนาคตของเขาเองเท่านั้นเรื่องนี้มันช่างไร้มนุษยธรรมและอธรรมไม่ซื่อสัตย์และไม่กตัญญูตู้ไห่ชิงพูดอย่างจริงจังแม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูดและคุณไม่สามารถช่วยตัวเองได้แม่ไม่ตำหนิคุณอย่างไรก็ตามซูจี้เฟยยังคงพูดเสียงดังผิดก็คือผิดอะไรที่ไม่สมัครใจเป็นข้อแก้ตัวฉันสามารถเลือกที่จะยืนหยัดกับแม่และน้องสาวของฉันและฉันก็สามารถเลือกที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคุณแต่ฉันเลือกมันผิดที่จะไม่สนใจชีวิตและความตายของคุณและสนใจแต่ผลประโยชน์ของตัวเองตู้ไห่ชิงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วถอนหายใจเบาๆและพูดอย่างจริงจังเอาล่ะคุณคิดผิดแต่ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าคุณผิดตรงไหน แม่รู้สึกโล่งใจมากแล้ว รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด คุณคู่ควรกับชื่อของคุณ ขณะที่เขาพูดนั้น ตู้ไห่ชิงก็พูดอีกครั้ง จี้เฟย ในที่สุดคุณก็กลับมา เวลามีจำกัด คุณจะคุกเข่าที่นี่ตลอดเวลาไม่ได้ แม่เตรียมน้ำอาบน้ำให้คุณแล้ว คุณไปอาบน้ำก่อน แล้วค่อยพาคุณ และน้องสาวของคุณมาทานอาหารที่บ้านด้วยกัน แล้วเราสามคนจะได้คุยกันเรื่องการบ้านอย่างสนุกสนาน ซูจี้อยู่ที่อยู่ด้านข้างก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อโน้มน้าวใจ ใช่พี่ชาย การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ใช้เวลากับแม่ให้มากขึ้นดีกว่า เดี๋ยวมานั่งคุกเข่าที่นี่ ซูจี้เฟยเพียงแค่เช็ดน้ำตาพร้อมกับยืนขึ้นแล้วเดินตามหลังแม่ของเธอ และเข้าไปในบ้านหลังเก่าที่เย่เฉินเคยอาศัยอยู่เมื่อเขายังเด็ก ตู้ไห่ชิงพาเขาไปที่ห้องน้ำโดยตรง ซึ่งอ่างอาบน้ำมีน้ำอยู่เต็มแล้ว และเครื่องใช้ในห้องน้ำและเสื้อผ้าอย่างมีความสุขถูกวางไว้ด้านข้างอย่างเรียบร้อย ตู้ไห่ชิงพูดกับเขาว่า จี้เฟย แม่เตรียมเสื้อผ้าใหม่สำหรับคุณรวมทั้งอุปกรณ์อาบน้ำและมีดโกน แต่ไม่มีอะไรที่จะตัดผมของคุณ ฉันคิดว่าผมของคุณค่อนข้างยาวทำไมคุณไม่ออกไปหามันในตอนบ่ายเพื่อไปร้านตัดผม และตัดผมให้ดี ซูจี้เฟยส่ายหัว และพูดว่า ฉันต้องการไว้ผมยาว3 ปี แต่ตอนนี้มันแค่ครึ่งปี ไว้ผมยาว3 ปีเลยเหรอ ตู้ไห่ชิงพูดด้วยความประหลาดใจ เด็กผู้ชายไม่ควรไว้ผมยาวเกินไป ไม่ต้องพูดถึงว่าสภาพการเดินทางของคุณลำบาก และการจัดการผมยาวแบบนี้ก็ยาก ซูจี้เฟยพูดอย่างจริงจัง แม่ครับ เมื่อเดือนที่แล้วฉันพบสามีภรรยาคู่หนึ่งบนถนน พวกเขาต้องการไปแสวงบุญที่วัดโจคัง เช่นเดียวกับฉัน แต่พวกเขาเดินเร็วกว่าฉัน เราจึงเดินทางด้วยกันเพียง2 วันสั้นๆ และผมก็ไล่ตามไม่ทัน เหตุที่ทั้งคู่ออกธุดงค์ก็เพื่ออธิษฐานให้ลูกชายที่เสียชีวิตด้วยโรคลูคีเมีย และเกิดใหม่ที่ดีในชาติหน้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วย โรคภัยไข้เจ็บในชีวิตของเขา ฉันได้ยินพวกเขาพูดถึงความทุกข์ทรมานที่ลูกชายของพวกเขาประสบก่อนเสียชีวิต และพวกเขารู้สึกอึดอัดมาก ดังนั้น พวกเขาจึงอยากจะเก็บผม และโกนผมออกหลังจาก3 ปี และบริจาคมันเพื่อทำวิกผมให้กับเด็กๆที่ผมร่วงเพราะทำคีโม และพึ่งตัวเองทำเพื่อเขานิดหน่อย ดวงตาของตู้ไห่ชิงเต็มไปด้วยน้ำตา เธอไม่คาดคิดว่าลูกชายของเธอจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นนี้ เธอให้กำเนิดลูกชายคนนี้มากกว่า 20 ปี และคิดว่าลูกชายของเธออาจไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตของเขา และนึกภาพเขาด้วย เขาอาจจะประสบความสำเร็จในอาชีพในห้างทันที แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิตนี้ลูกชายของเขาจะพูดเรื่องแบบนี้ได้ ซูจี้หยูซึ่งยืนอยู่ที่ประตูก็น้ำตาไหลในเวลานี้เช่นกัน เธอจึงพูดว่า พี่คะ ทำไมหนูไม่บริจาคเงินตั้งกองทุนการกุศลในนามของพี่เพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่เป็นลูคีเมียล่ะ ซูจี้เฟยหันมามองเธอ ยิ้ม และพูดว่า จี้หยู แน่นอนว่าคุณทำความดีได้ แต่อย่าใช้ชื่อของฉัน ฉันทนไม่ได้ ขณะที่เขาพูด เขาก็ถอนหายใจอีกครั้ง หลังจากที่ฉันมาถึงวัดโจคัง และไถบาปเสร็จแล้ว ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำอะไรให้พวกเขาด้วยตัวเอง ซูจี้อยู่ก็อดไม่ได้ที่จะถาม พี่ชาย จะต้องใช้เวลา1 ปีก่อนที่คุณจะมาถึงวัดโจคังใช่ไหม ซูจี้เฟยพูดด้วยรอยยิ้ม ถ้าฉันทำได้เร็วกว่าวันก่อนเล็กน้อย บางทีฉันอาจจะไปถึงภายใน8 เดือนก็ได้ ขอบคุณที่ติดตาม โปรดติดตามตอนต่อไป